วันนี้นะครับวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นการเตรียมงานของการพุทธาเทวาพระศิวลี ซึ่งเป็นพระแห่งโชคลาภนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากโชคลาภแบบ แปดจี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางกายนะครับ โชคลาภทางใจ โชคลาภทางโภคทรัพย์ การงานการเงินฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง และก็คอนเทนต์ของทุกคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันของการเปิดอริยทรัพย์ทั้ง แปดจี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็โชคลาภในเรื่องของโหงวเฮ้งฮวงจุ้ย และก็คอนเทนต์ของเรานะครับ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยปีนี้นะครับ นั่นก็คือการอยู่รอดปลอดภัยจากอุบัติโรคต่างๆ ครบทั้งหมดเลยนะครับ ในปีเสือ ปีเสือปีนี้เป็นปีเสือนอนขย้ำเหยื่อ หรือว่าเป็นคาบเหยื่อนั่นเองนะครับ พระศิวลีเป็นพระแห่งโชคลาภวันนี้ณชาลิติกำลังเตรียมงานอยู่ในวันที่ แปด มกราคมนี้นะครับ และก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาที่นี่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะครับ เป็นการพุทธาเทวาของพระศิวลีเป็นครั้งแรกของที่นี่ครับ เจอกันครับ